ได้เดินทางมาแต่วันเลย
ครับ ก็รักน้องเนาะเหมือนกับทุกคนนะเหมือนกับคนในวงการบันเทิงคนนอกวงการไม่ว่าจะเป็น หรือนักข่าวทุกคนรักน้องนะฮะก็มาร่วมแสดงความ จริงใจนะฮะในวันนี้ทุกคนนะฮะยังไงก็ต้องมาเมื่อคืนถ่ายละครดึกตี 3ก็ต้องมานะครับตรงนี้เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่ได้มาแสดงความรักน้องให้น้องไปสู่สวงสวรรค์นะครับเหมือนกับที่เรา หลายๆคนคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะจริงๆความสนิทเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวพี่ อุ๊บได้ ความผูกพันหรือได้เจอกับแตงโมมาตั้งแต่แรกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาตั้งแต่แสดงละครเรื่องแรกเห็นเขาตั้งแต่ประกวดมิสทีนไทยแลนด์รุ่นเชียร์นะฮะก็ตั้งแต่ปี 2545 แล้วที่รู้จักเขานะฮะก็เจอกันหลายๆครั้งได้ทำงานร่วมกันก็บ่อยนะครับก็รู้สึกว่า เก่งนะฮะถ้าเกิดโอ้ คือ เขาสุดยอดในการแสดงยังคิดเลยว่าถ้าเขาอยู่ต่อไปอนาคตเป็นสินใจหงไทยเป็นเพ็ญพักตร์สิริกุลเป็นกาญจนาจินดาวัฒน์ เป็นดาราเจ้าบทบาทดาวค้ำฟ้าได้เลยนะครับสำหรับน้องแตงโม
จากที่เราได้เจอได้สัมผัสกับแตงโมมาตลอดหลายสิบปีเราประทับใจอะไรในตัวของคำว่าแตงโมบ้างสำหรับตัวพี่เอง
ครับ เป็นคนกตัญญูกับพ่อเป็นคนสู้ชีวิต รักเพื่อนและที่สำคัญเป็นทาสแมวเหมือนกับพี่อุ๊บซึ่งพี่อุ๊บก็เลี้ยงแมวประมาณ50ตัวนะฮะตรงนี้เรารู้สึกว่า มันเหมือนกันตรงนี้ชอบที่เขาชอบแมวเขาไปเจอแมวที่ไหนบางทีเขาเก็บมาเลี้ยงนะฮะเป็นความสุขดีครับ
ช่วงที่รู้ข่าวตอนแรกพี่อุ๊บตกใจไหมคะสำหรับ
ก็ติดตามข่าวตั้งแต่วินาทีแรกที่ทราบข่าวเนี่ยก็รู้สึกว่า เหมือนกับนักข่าวเหมือนกับคนไทยทุกคนที่คิดอะว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะมาฉี่ท้ายเรือมันไม่ใช่นิสัยโมนะฮะตรงนี้มันต้องมีอะไรแอบแฝงซึ่งพี่อยากจะบอกว่าดาราในวงการทุกคนนักข่าวทุกคนรวมทั้งประชาชนชาวไทยที่รักน้องแตงโมต้องออกมาต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องที่ว่าเป็นไปได้ นะกฎแห่งกรรมยิ่งใหญ่เสมอมันจะใหญ่มาจากไหนไม่ได้ไอ้คนที่มีเงินนะครับเราต้องนำคนร้ายมาชดใช้กรรมนะครับดีใจฮะที่มีทนายความดังๆมีดาราหลายๆคนมีประชาชนนะฮะที่ร่วมด้วยช่วยกันไว้ช่วยน้องแตงโม เรียกร้องความยุติธรรมนะครับ
พี่อูเอะอะไรอีกบ้างคะนอกจากเรื่องที่พี่โมไปฉี่ท้ายเรือแล้วมันมีข้อสงสัยอะไรส่วนตัวอีกจากการที่เราติดตามข่าวมาตั้งแต่เริ่ม
โห มันเยอะอะ มันจนรู้สึกว่าบางทีเราไม่สามารถพูดได้เนาะเหมือนกับก็เหมือนกับน้องๆนักข่าวก็เหมือนกับคนไทยทั้งประเทศบางคนเก่งกว่าพี่ก็มีนะเป็นนักสืบออนไลน์ <laughs> เป็นแบบเก่งมากโซเชียลมันแรงมากๆนะฮะทุกคนสามารถวิเคราะห์ พิจารณาแยกแยะเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างที่ เราคิดกันเลยนะฮะเหมือนกันหมดเลยแต่ตอนนี้เราก็ต้องสู้ความจริงนะฮะเหนื่อยหน่อยแต่คิดว่าสวรรค์มีตานะฮะนรกก็อยู่ไม่ไกลไกลกับคนที่ทำผิดนะฮะเชื่อว่า เราจะต้อง ได้ความยุติธรรมน้องต้องได้รับความยุติธรรมน้องต้องไม่ตายฟรีนะฮะตรงนี้เคสนี้ก็จริงๆนะฮะถ้าไม่ใช่เป็นน้องแตงโมพี่ก็เชื่อว่าบางทีคนก็อาจจะไม่สนใจตรงนี้ถือว่า
ในเรื่องคดีอะครับมันยังไม่ได้คลี่คลายอะไรเงี้ยพี่ยังติดใจหรือว่ายังแบบ
ครับ
มีข้อไหนที่ยังสงสัยอยู่ไหมคะ
แคลงใจอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัว
ก็อย่างที่คุณไทยออกมาบอก กรณีว่าน้องฟันหลุดหลายๆอย่างที่เราติดตามข่าวมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วมันขัดแย้งแล้วมันก็มีอะไรตกติกที่บางทีเราคาดไม่ถึงว่า มันยังมีแบบนี้อีกหรอในเมืองไทยเรามาถึงจุดนี้มันยังมีเส้นมีสายมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีความหรอตรงนี้มันไม่ใช่เลยนะฮะตรงนี้ก็ฝากเจ้าหน้าที่คนที่เป็นใหญ่เป็นโตนะฮะในบ้านเมืองประเทศไทยนะฮะต้องมาช่วยน้องแตงโมกันนะครับเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องให้ได้นะครับ
อย่างล่าสุดอย่างเงี้ยคือแม่เขาก็ประกาศแล้วว่าจะขออายัดศพไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวพี่เองคาดหวังกับผลที่จะยังไงต่อบ้างอะไร
จริงนี้อย่างที่บอกว่ามันอาจจะนานอาจจะยากแต่เราก็จะต้องสู้นะฮะสู้เพื่อความจริงนะครับตรงนี้ก็เหมือนกับหลายๆคนนะฮะตรงนี้นะครับ พี่เชื่อว่าในที่สุดความจริงก็คือความจริงนะเรารอแล้วกันใจเย็นๆเรารอสิ่งนั้นนะครับ
สุดท้ายอยากอะไรอยากจะบอกน้องแตงโมไหมคะ
ก็ บอกว่า หนูภูมิใจได้ หนูเป็นนางฟ้าของทุกคนหนูอยู่ในใจของทุกคนหนูเป็นตำนานนะฮะทุกคนรักหนูนะฮะพี่อุ๊บ ภูมิใจในตัวหนูมากๆนะครับก็เหมือนกับอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนในวงการคนนอกวงการนะครับตรงนี้นะครับ